สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการฟาร์ม DNA ใน map Dinosaur Simulator กันนะครับ ก็ตัวแรกเลยนะครับ ที่จะฟาร์มนะครับก็คือ เออ บาลูนะครับเออคือว่าตัวนี้นะครับ ถ้าเราเขาเรียกไงวะ เล่นเล่นวันเล่นอันเนี้ยใช่ปะถ้าจะไม่ผิดนะหนึ่งร้อยหรืออะไรเนี่ยแหละ เกินนะครับ แล้วเราจะได้เงินต่อวันนะครับเจ็ด เจ็ดสิบห้าบาทนะครับ ซึ่งได้เยอะมากนะครับ ส่วนวิธี เอ เอฟ เค นะครับ คือเรากินอันนี้นะครับ ทุกคน เนี่ยกินอันเนี้ย ให้อันนี้เต็มเลยครับ แล้วก็ไป เอ เอฟ เค ตรงน้ำเลยนะครับ ส่วนเราต้องเราต้องจำว่ามันเขาเรียกไงวะ มันแบบอยู่ในเกมนะครับจะมาฟาร์มในเซิร์ฟวีก็ได้ ก็ถ้าตั้งใจวันหนึ่งก็ได้หลักหมื่นแล้วครับ ก็เอ้ยแต่มันมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ เขาเรียกไงวะ มันมันเป็นตัวเนี้ย อืม ถ้าจะไม่ผิดมันเป็นตัวนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ถ้าบ้านเสียงดังขออภัยด้วยนะครับ ก็ จะเป็นตัวนี้นะครับ เออหาแบบ หาหาแป๊บนะนี่ นี่นะครับ แล้วก็เป็น skin อันนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ดีนะครับ แต่แป๊บนึงนะครับ คือผมมีแล้วแหละ แต่เดี๋ยว ขอ stop ไว้แป๊บนึง โอเค ตัดกลับมาละ โอเคนะ ก็ไปเอาตัวนี้มาละ นี่นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวเรากดเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้จะมีความเด่นคือ มันไม่ต้องกินน้ำนะครับ แล้วก็เหมาะกับการ เอ เอฟ เค ข้ามวันข้ามคืนนะครับ ถึงมันจะไม่ได้เงินเยอะเท่าไอ้นั่นแต่มันก็ได้นะครับ คือสูตรก็คือแบบอะไรเนี่ยแหละ ปกตินะครับ ก็ถ้าอยู่ในเซิร์ฟ V มันก็จะกดตัว V แล้วก็จะวาร์ปใช่ไหม เออ แล้วเราก็ง่ายๆเลยนะ คือ ใช้นี่เนี่ยแหละ เห็นไหมมันจะไม่มีอยู่น้ำใช่ไหม เออ วาร์ปไปบนต้นไม้นะครับ สูงๆเลย ถ้าอยู่ในเซิร์ฟ V นะมันจะวาร์ปได้กดตัว V แต่ผมไม่รู้เป็นไรวาร์ปไม่ได้ เออ กดไปแล้วก็นี่นะแบบเนี้ย เอ เอฟ เค ทั้งวันเลย แต่ถ้าคอมพังผมไม่รับประกันนะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากก็ ประมาณนี้แหละ ก็คือตัวนี้ก็ตอนนี้หาซื้อไม่ได้แล้วนะ มันเป็น limited ละ แต่ก็ไปหาหาเอานะ นี่ไม่น่าก็ใช้บาโลก็ได้บาโลก็ยังอันนั้นได้อยู่ โอเคนะครับ คลิปก็มีแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากไปละ บาย